สวัสดีค่ะ ขอสวัสดีท่านผู้ชมทั้งในประเทศและต่างประเทศ คือชีวิตมันอาจจะวังเวงเงียบเหงาหรือเปล่าช่วงนี้เลย เอากระดิ่งมาสั่นให้เรียกเงินเรียกทอง เรียกความรัก เรียกความศรัทธา เรียกความเชื่อมั่น ให้กลับมาสู่หลายๆท่าน ที่อาจจะรู้สึกหมดพลังงานในช่วงนี้ ในช่วงของเดือนมีนาหรือเปล่า เอานะแม่หมอเรียกพลังงานดีๆกลับมาเรียกความเชื่อมั่นกลับมาเรียกความสุขกลับมา ให้มีกำลังใจทุกๆท่านนะคะ ขอต้อนรับสู่ราศีตุลที่เกิดในวันที่ 14 ตุลาถึง 14 พฤศจิกา เป็นดวงโดยรวมในเรื่องของงานความรักและสุขภาพ ท่านใดที่ดวงดีอยู่แล้วก็เข้ามารับชมได้ เพราะว่าพลังงานของแม่หมอจะเป็นพลังงานในด้านดี พลังงานในด้านบวก เราจะไม่อ่านไพ่ในพลังงานด้านลบนะคะ เพราะว่าไพ่ยิปซีคือไพ่แห่งการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและไพ่แห่งการแก้ไขสถานการณ์ ไม่ใช่ไพ่ที่ไปแช่ง ไปกำหนดชะตาชีวิตคนให้เขาแย่ลงให้เขารู้สึกหมดกำลังใจในชีวิตไม่มี เป็นไพ่แห่งการแก้ไขและการปรับปรุง แต่คุณจะยอมรับในการแก้ไขยอมรับในความจริงที่เกิดขึ้นและคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงไหม นั่นคือ keyword ของไพ่ยิปซีนะคะ นี่คือพลังงานที่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงให้คุณไปสู่ความเจริญความรุ่งเรืองในชีวิตได้ เอาล่ะ มาดูราศีตุลที่ในเดือนมีนาปี 2565 คุณคือ Queen of Pentacles คุณคือนางพญาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายสำหรับราศีตุล คุณคือนางพญา คุณคือคนที่มีเกียรติยศ มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี มีพลังและมีอำนาจ คนที่มีทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต คุณมีความพร้อมทั้งในด้านการเงิน คุณมีคนดูแลดี มีคนอุปถัมภ์ดี ราศีตุลในเดือนมีนา การเงินของคุณพร้อม พร้อมที่จะลงทุน พร้อมที่จะทำกิจการอะไรใหม่ๆ พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต หลายๆท่านราศีตุลอาจจะรู้สึกว่า อยากทำงานในสิ่งที่ตนเองรัก อยากทำงานในสิ่งที่ตนเองถนัด คุณจะได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้ คุณคือ The Chariot เป็นคนที่ไปข้างหน้าและไม่ถอยหลังนะ ถ้าได้ตัดสินใจในเรื่องใดแล้ว Queen of Pentacles และมี Chariot มาประกบแบบนี้ เป็นคนที่เด็ดเดี่ยวมาก เป็นคนที่เด็ดขาด ลองได้เลือก ลองได้ตัดสินใจแล้ว ไม่มีกลับหลัง ไม่มีหันหลัง ไม่มีภาวะพะวง ไม่มีลังเล มีความเชื่อมั่นในตนเองสูงมาก เรียกว่า power inner มาเต็ม ในความจัดหนักในเรื่องของการกำหนดชะตาชีวิต คือชะตาชีวิตจะต้องอยู่ในกำมือของตัวคุณเอง ราศีตุล ไม่ใช่ไปฝากไว้กับคนอื่น ไม่ใช่อยู่บน ขี้ปากคนอื่นแบบนี้ คือดวงชะตา คือเป็นคนที่มั่นใจในตนเองสูงมาก สิ่งใดที่เราคิดว่ามันใช่ มันเหมาะกับเรา เราคือทางนี้นะ เวนี้มันคือของเรานะ นั่นคือราศีตุล มันจะมีความเปลี่ยนแปลง ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนะ ในเดือนมีนา เนี่ย สิ่งใดที่คุณ เลือกทำ เลือกแล้วว่าเนี่ย มันใช่สำหรับคุณ คุณจะเดินหน้าต่อไปแบบไม่หยุดไม่ฟังเสียงนกเสียงกา สิ่งนั้นจะทำให้คุณประสบความสำเร็จ เพราะว่าไพ่ดีๆเกิดขึ้นเยอะมากสำหรับราศีตุล เป็นเด็กถ้วย เป็น10ถ้วย 10ถ้วย เดทนี่ก็คือ งานเกี่ยวกับงานราชการ งานเกี่ยวกับ ชีวิตของคน แพทย์ พยาบาล ตำรวจ ทหาร อะไรอย่างนี้นะ งานพวกนี้จะทำให้คุณได้รับเกียรติยศชื่อเสียง คุณจะมีชื่อนะ มีเสียงในสายงานของคุณ การงานของคุณเนี่ย จะเป็นที่ นับหน้าถือตา เป็นที่ยอมรับในความสามารถของคุณ เนี่ยแต่งานมันอาจจะหนักหน่อยนะ คือต้องบอกว่างานที่เกี่ยวกับอาชีพ ชีวิต ของผู้คน มันก็จะมีหนักบ้างเบาบ้างสลับกันไป งานตำรวจทหาร อะไรอย่างเงี้ย เป็นพระก็ได้ เป็นสัปเหร่อก็ได้ อะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวข้องกับชีวิตคนนี่คือใช่หมด เดทนี่ไม่ใช่หมายถึงว่าคุณแย่หรือมันต้องดูบริบทของไพ่ด้วยว่าไพ่รอบๆน่ะมันคืออะไร งานเกี่ยวกับอุปกรณ์ขายยา ขายยาขายอุปกรณ์การแพทย์อะไรอย่างนี้ก็ได้ที่มันเกี่ยวกับชีวิตคน จะไปได้สวยจะไปได้ดี มันจะเป็นความถนัดของราศีตุลที่เกี่ยวข้องกับการงานประมาณอย่างเงี้ย แต่ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยนะคะ เป็นงานที่กึ่งๆการอุทิศตนการเสียสละเนาะ ได้บุญด้วยได้กล่องด้วยได้ชื่อเสียงด้วย การเงินก็ดีด้วย การเงินคุณดีมากคุณเป็น Queen of Pentacles การเงินดี มีความสุข มีความสุขกับการงาน มีความสุขรักในสิ่งที่ทำรักในสิ่งที่เป็น คือเต็มใจทำอะว่าอย่างนั้นอะเต็มใจเลือกสิ่งที่มัน เนี่ยเป็นเวของเราอะแบบนั้นอะสำหรับราศีตุล คือหลายๆท่านเนี่ยต้องบอกว่า ราศีตุลนะมีเกณฑ์การเดินทาง Temperance ขึ้น Six of Swords ขึ้น 6 ดาบ คือการงานที่เกี่ยวกับบางทีได้ไปอยู่ ต่างพื้นที่ต่างถิ่น จะมีเกณฑ์การเดินทางบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่เกณฑ์การเดินทางนั้นนะคะคือการเริ่มต้นคือจุดเริ่มต้นในสายงานของคุณ อาจจะมีการร่วมงานกับ การร่วมมือ การประสานงานที่ทำให้การงานมันคืบหน้าทำให้การงานมันสำเร็จลุล่วงทำให้ ไม่มี อุปสรรคอะไรใดๆคือ การทำงานของคุณในช่วงของเดือนมีนาจะมีแต่คนคอยช่วยเหลือ มีแต่คนคอยอุปถัมภ์คุณอยู่ ไม่ลำบากนะคะราศีตุล เกณฑ์ชะตาชีวิตช่วงนี้คือ มันใช่มันเป็นเวลาของคุณ The Emperor ความรับผิดชอบในการงานก็มากพอๆกับเงินที่เข้ากระเป๋านั่นแหละ ประมาณแบบนั้นน่ะคือเงินเข้ากระเป๋ามากเท่าไหร่ความรับผิดชอบก็เยอะมากเท่านั้น และมันเป็น Ace of Cups เป็นความอบอุ่น เป็นความสบายใจเป็น แรงบันดาลใจมันมีความสุขความสมหวังในชีวิตของราศีตุล ความสุขความสมหวังนี่คือคุณจะมีทุกอย่างในชีวิต แล้วคุณจะรู้สึกว่า สิ่งที่คุณทำอ่ะสิ่งที่คุณฝ่าฟันมานะจนถึงปัจจุบันอ่ะคุณได้ทั้งเงินคุณได้ทั้งกล่อง การยอมรับในความสามารถและการยอมรับจากตัวคุณเองด้วยคุณจะมีความสุขในสิ่งที่ คือคุณทุ่มเทอ่ะ คุณกำลังทุ่มเทในสิ่งที่คุณรักในสิ่งที่คุณเต็มใจทำ คุณจะมีความสุขอยู่กับสิ่งนั้นมากๆราศีตุล โชคชะตาชีวิตเป็นดั่งพรหมลิขิตเป็นดั่งฟ้าบันดาล ดวงชะตา ช่วงนี้นะช่วงนี้ดวงชะตาคือ ไม่มีอะไรที่จะทำให้ราศีตุลรู้สึกว่า มันบั่นทอนจิตใจหรือว่าไปต่อไม่ได้ราศีตุลในช่วงนี้เนี่ยจะมีเกณฑ์ การเปลี่ยนแปลง อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของการโยกย้ายไหมหรือมีการซื้อบ้านใหม่ หรือมีการซื้อทรัพย์สินซื้ออะไรใหม่ๆเป็นของขวัญเป็นรางวัลให้กับชีวิต มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงชีวิตโชคชะตาชีวิตที่ดี โชคชะตาชีวิตพลิกผัน คุณจะอยู่กับไม่ใช่อยู่ในสิคุณจะอยู่กับสิ่งที่ คุณสามารถทำได้ดี และสิ่งต่างๆนั้นจะบันดาลทุกอย่างให้กับคุณ คุณอยากได้อะไรคือจะสมปรารถนาในเดือนมีนาคือการสมปรารถนานั้นก็คือ อาจจะเป็นเรื่องของงานมีการผุดธุรกิจใหม่ๆมีการทำ อะไรใหม่ๆอาจจะมีการงานมากกว่า2อย่างขึ้นไป มีงานหลักอยู่แล้วก็จะมีงานพิเศษเข้ามางานที่เป็น สิ่งที่คุณสามารถที่จะ แบ่งเวลา แบ่งภาค เขาเรียกว่าแบ่งภาคไหม สามารถแบ่งเวลาทำได้ คุณจะสามารถแบ่งเวลา ทำงาน ได้มากกว่า2อย่างขึ้นไป ราศีตุลที่เป็นผู้ที่มีความสามารถ คุณจะมีธุรกิจมากกว่า2อย่างขึ้นไป การเงินของคุณมั่งคั่งดีค่ะ การเงิน มีความสุข มีความสุขที่เงินไหลมาเทมา ไม่ใช่ไหลออกไปอย่างเงี้ย มันไหลเข้ากระเป๋าไหลเข้าบัญชี หลายๆท่านจึง นะราศีตุลช่วงนี้ก็คือเก็บอย่างเดียว สะสมทรัพย์สินอย่างเดียว ลักษณะจะเป็นแบบนั้นนะจ๊ะสำหรับราศีตุล เอาเรื่องความรักไหมคะ เรื่องความรัก เรื่องความรักก็ ไปได้สวย เรื่องของโชคชะตาความรักของราศีตุล ราศีตุล มีคนจริงจังเข้ามาในชีวิต นั่นคือ The Chariot เขาพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างราศีตุลในช่วงของเดือนมีนา คุณจะเจอคนที่ เป็นคู่ของคุณ คุณจะเจอคนที่จริงจังเข้ามาในชีวิต คุณจะเจอคนที่ เป็นเนื้อคู่ เพราะว่า10ถ้วยมันขึ้น เนื้อคู่ของราศีตุลมาแล้วในเดือนมีนา เกณฑ์ความรักความสมหวัง มีสูงมาก หลายๆท่านจะมีครอบครัว จะมีบุตร คือคนรักคู่ครองจะได้ดั่งใจปรารถนา จะเจอคู่ที่เป็นคนดี จะเจอคู่ที่ มองตาปุ๊บก็รู้เลยว่าคนนี้แหละ ใช่สำหรับราศีตุล ไม่ต้องไปเช็คดวงก็ได้ในเรื่องของถ้าเกิดว่าคุณเจอคนที่ใช่ คุณเจอคนที่ มันจะมีสัมผัสพิเศษ เป็น Sixth Sense ที่จะรู้ได้เลยว่า คนที่เข้ามาในชีวิตคนไหนคือคนที่ใช่คู่ของคุณ และคนไหนคือคนที่ จะอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับคุณ ตลอดชีวิต คุณจะรู้สึกได้ในสัมผัสนั้น เพราะว่า คนที่เป็น Queen of Pentacles เนี่ยจะฉลาดมาก จะฉลาดมากและ สามารถอ่านเกม อ่านใจ ทายใจคนถูกด้วยว่าแต่ละคนที่เข้ามาในชีวิต เป็นอย่างไร ในชีวิตของคุณ คุณต้องเผชิญกับคนแบบไหน และคุณอ่านเกมออก คุณสามารถที่จะ จัดการกับคนต่างๆเหล่านี้ หมายถึงคนที่ไม่ดีนะ หมายถึงคนที่ไว้ใจไม่ได้ในเรื่องของความรัก คุณรู้จักที่จะ เล่นเกม แล้วก็วางเกมวางหมากในการที่จะ ไม่ให้คนเหล่านี้เข้ามาในชีวิตมาร่วมทางเดินชีวิตของคุณสำหรับคนที่ไม่ดี แต่สำหรับคนที่ดี คือต่างฝ่ายจะต่างรักษากันไว้ เป็นคนดีต่างฝ่ายจะถนอมน้ำใจ จะรักษากันไว้ จะไม่ให้ใคร ออกไปจากชีวิตของใครเลย คือผู้หญิงที่เป็น Queen of Pentacles เนี่ย หรือผู้ชายที่เป็น Queen of Pentacles เนี่ย จะรู้ทิศทางชีวิตของตนเองว่าต้องการคู่แบบไหน ต้องการคนที่จะเข้ามาอยู่ในชีวิตนั้นเป็นอย่างไร คือหลักๆเลยอ่ะ อันดับแรกก็คือต้องเป็นคนดีแน่นอน เป็นคนดี เคมีเข้ากัน มีอะไรคล้ายคลึงกัน และสามารถที่จะ ใช้ชีวิตร่วมกันต่อไปตลอดจนสิ้น ไปเลยอ่ะ จนแยกทางจากกันไปเลยอ่ะ คือจนตายจากกันอ่ะ ประมาณแบบนั้นอ่ะ ในเรื่องของความรักของราศีตุลอ่ะ สำหรับคนที่ไม่ใช่อ่ะ คุณก็จะ ไม่เอาไว้ในชีวิตของคุณอ่ะ สำหรับราศีตุลอ่ะ ดวงชะตาเป็นแบบนั้น ซึ่ง คุณสามารถเลือกได้ คุณมีสิทธิ์เลือก คุณมีโอกาสที่จะเลือกด้วยในความรักครั้งนี้ คุณสามารถเลือกได้ว่าจะให้ใครอยู่หรือจะให้ใครไป คนที่อยู่นั้นก็คือคนที่จะเป็นคู่ของคุณ ที่จะเป็นคู่แท้ของคุณ การที่คุณตัดสินใจแล้วเลือก ใครออกไปจากชีวิตนั่นคือมันเหลืออด เหลืออดในการกระทำ นะคะ คือถ้ามันแย่มากแล้วก็ ไม่สามารถที่จะร่วมทางเดินกันได้ คุณก็จะคัดคนต่างๆเหล่านี้ออกไปจากชีวิต คุณจะเลือกคนที่เหมาะที่จะเป็นคู่กับคุณน่ะ แบบนั้นน่ะ สำหรับราศีตุลน่ะ แล้วคุณก็เลือกคนที่ใช่ และคนที่เป็นคู่ของคุณเขาก็จะรักษาคุณไว้ด้วย คือต่างฝ่ายต่างที่จะไม่ยอมเสียกันและกันไป จะเป็นคู่แท้ต่อกัน แล้วทีนี้เนี่ยโอกาสแต่งงานมันจึงมีสูง โอกาสที่จะใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ย เป็นครอบครัวมีสูง คือมีบุตรไวมากเลยนะ บุตรคนแรก เป็นผู้ชาย นี่คือ ดวงชะตาของราศีตุล ในเรื่องราวของความรักที่สมหวัง สมหวังเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือ มันเป็นสิ่งที่ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายในราศีตุล คุณมีสิทธิ์เลือกในเรื่องราวของความรัก คนเราสามารถเลือกสิ่งที่ดีที่สุด ให้กับชีวิตตนเองได้ โดยที่ไม่ต้อง ให้ใครมาเลือกหรือเราไปเป็นผู้ถูกเลือก ถ้าเราไปเป็นผู้ถูกเลือกเราจะเสียเปรียบ เพราะไม่ว่าคุณจะดีมากแค่ไหน แต่ถ้าเขาไม่เอาคุณอ่ะ ก็จบ ก็คือความดีที่คุณลงมือทำลงไปนั่นคือมันสูญเปล่า ทำดีให้ตายสุดท้ายเขาก็ไม่เอาคุณอ่ะ นึกออกปะ ทำดีให้ตายสุดท้ายเขาก็ไม่เลือก นั่นก็คือการไปเป็นตัวเลือกของคนที่เขาไม่เห็นค่าของเรา นี่คือ บางครั้งเรามองความรักในด้านดีมากเกินไป เราจะต้องมองอีกด้านหนึ่งที่มันเป็นความจริงสำหรับในบางท่านนะคะสำหรับในบางท่านที่อาจจะยังรู้สึกจะเอายังไงดีกับความรักสำหรับราศีตุลในบางท่านนะ รู้สึกว่าไปเป็นตัวเลือก แต่เขาก็ไม่ได้เอาคุณ เขาก็ไม่ได้เลือก เขาก็ไม่ได้สนใจ เขาไม่ได้หันมามอง ทำดีจนแทบจะแบบกราบเท้าเขาอะ แต่เขาก็ยังไม่มอง กลับมามองตนเอง อย่าไปเป็นตัวเลือก ให้เขาจนเขาไม่เห็นหัวคุณ ในด้านความรักในบางท่านที่มันเป็น toxic ความรักที่เขาไม่เคยเห็นหัวคุณตั้งแต่แรก นะจ๊ะ เพราะคุณคือ Queen of Pentacles คุณคือคนที่สามารถเลือกสิ่งใดก็ตามที่มันดีที่สุดเข้ามาในชีวิตคุณได้ คุณต้องพลิกเกมค่ะ คุณต้องพลิกเกมนะ ราศีตุล ถ้าหากว่าคุณไปเป็นตัวเลือกในเกมสักเกมหนึ่ง ที่ทำหาอะไรก็ไม่เคยดีเลยอย่างเงี้ย ที่ทำหาอะไรคือเขาก็มองว่าคุณแย่อยู่ดี เขาก็มองว่าคุณเลวอยู่ดี สมมุตินะ ถ้าเกิดว่าคุณยังอยู่ในเกมนั้นๆอยู่ คือค่าคุณมันหมดไปตั้งแต่คุณไปเป็นตัวเลือกให้กับเขาแล้วอะ เดินออกมาเลยค่ะ เดินออกมาแบบหรูหรา เดินออกมาแบบนั่งรถสปอร์ตออกมาเลย คือเดินออกมาแบบเดินออกมาจากแล้วมาเหยียบบนพรมแดงในเวของเราเลย มาอยู่บนพรมแดงที่ปังที่สุดที่เป็นเวของเราเลย มายืนแบบเก๋ๆเชิดเชิดเลิศเลิศปรับปรุงตัวเอง ใช้ความสามารถทั้งหมดที่มีพัฒนาตนเอง พัฒนาชีวิตตนเอง แล้วคนดีๆจะเข้ามาในชีวิตของคุณ อย่าไปอยู่ให้เขาเลือก เพราะเขาก็จะเลือกคนที่เลวแบบเขา เขาไม่ได้เลือกคนที่ดีแบบเรา โอเคไหม ในเรื่องความสัมพันธ์ของคนที่เขากำลังรู้สึกว่าไปต่อไม่ได้นะ สำหรับบางท่านนะ อันนี้ก็จะเป็นคำแนะนำที่แบบว่าเก๋ที่สุด เป็นคำแนะนำที่แบบว่ามันเจ๋งที่สุด เราดีเราเจ๋งเราเลิศ เราไม่ได้แบบแย่อย่างที่เขาเอาเท้าเหยียบความรู้สึกเราไว้ นึกออกไหม เราไม่ได้แย่แบบที่เขาเอาเท้าเหยียบความรู้สึกเราไว้ เพราะฉะนั้น เปลี่ยนจากการที่เขาเอาเท้าเหยียบเราลุกขึ้นมาเตะมันคว่ำลงไปเลย แล้วก็ข้ามมันไปเลย แล้วบอกมันด้วยว่า กูเจ๋ง แล้วก็เดินไปเลยค่ะ move on ไปข้างหน้านะคะ คุณคือคนที่เจ๋งที่สุด เราไม่ได้แย่แบบที่เขากำลังเหยียบใจเราอยู่ นั่นก็คือราศีตุลในวันที่คุณกล้าแกร่งและคุณพร้อมที่จะเดินออกมาจากสิ่งที่มันเป็นพิษเป็นภัยในชีวิตคุณ สิ่งที่มันไม่สร้างสรรค์อะไรเลยในชีวิตคุณในด้าน ที่มันเป็นเรื่องราวของความรัก คุณจะต้องเปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนเวของคุณ เปลี่ยนทางของคุณ แล้วคุณจะพบชีวิตอันสดใส โลกนี้นะคะ มันยังมีอะไรอีกมากมาย ให้คุณได้ไปค้นหา ให้คุณได้เดินทาง ให้คุณได้ไปพบ ให้คุณได้ไปเจอ อย่าอยู่ในวนลูปอะไรที่มันทำให้ ชีวิตของคุณไม่คืบหน้า รู้จักเปล่า การไม่คืบหน้าทั้งความรู้สึกทั้งชีวิต คุณจะตายแบบไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีอยู่ตรงนั้นหรือยังไง นะคะ เปลี่ยนแปลงชีวิตของตนเองนะสำหรับใครที่ความรักมันไม่ดีในบางท่าน ก็สำหรับความ เจ็บป่วย เจ็บไข้ได้ป่วยช่วงนี้ไม่มี ความเจ็บไข้ได้ป่วยช่วงนี้ไม่มี แต่ดวงชะตาคุณดี คุณควรที่จะไปทำบุญเสริมดวงชะตาให้กับ คนที่ล่วงลับไป คนที่ เขาต้องการ ให้คุณสื่ออาจจะ ไพ่เดทเนี่ยบางทีมันเป็นเรื่องของวิญญาณ มันเป็นเรื่องของ เขาต้องการให้คุณสื่อ เขาต้องการให้คุณอุทิศส่วนกุศลไปให้เขา ยิ่ง Temperance ขึ้น นี่คือดวงชะตาของ ราศีตุลที่มีเซนส์แรงมาก คุณอาจจะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ โลกของวิญญาณ โลกสิ่งที่คุณมองไม่เห็น คืออาจจะเป็นด้วยเรื่องของภพอีกภพหนึ่ง คุณจะมีซิกเซนส์ คุณจะมีสัมผัสที่สัมผัสได้ และ คุณควรที่จะอุทิศส่วนกุศลให้กับพวกเขาด้วย เขาต้องการสิ่งนี้จากคุณ เขารอคุณอยู่ เขาจะผลักดันพลังงานด้านดีให้กับคุณอย่างมหาศาล คุณอาจจะไปบริจาคโลงศพ ไปบริจาค อุปกรณ์หรืออะไรก็ตามที่มันเกี่ยวข้องกับชีวิตคน เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายก็ได้นะ มันจะทำให้ชีวิตของราศีตุลมีความมั่งคั่ง จะเป็นการทำบุญก็ได้ อะไรก็ได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรามองไม่เห็น บางทีเขาอาจจะ ผ่านไปผ่านมาต่อหน้าคุณ แต่คุณมองไม่เห็นแต่เขามีและเขาก็รอสิ่งต่างๆเหล่านี้จากคุณ ถ้าทำได้ก็ทำนะคะ จะทำให้คุณรวยมากขึ้น จะทำให้คุณปังมากยิ่งขึ้น เพราะไพ่วิญญาณมันขึ้น ไพ่วิญญาณและการทำบุญมันขึ้น แบบนั้น เรื่องสุขภาพไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้คุณย่ำแย่ในเรื่องของการเจ็บการป่วยนะ รักษาสุขภาพทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกาย คิดชีวิต คิดความรู้สึกมองโลกในแง่ดี มองโลกในด้านดี ทำแต่สิ่งดีๆ ความรู้สึกนี้มันก็เกี่ยวข้องกับสุขภาพด้วย ถ้าสุขภาพเราแย่ มันส่งผลไปถึงการเป็นมะเร็ง การเป็นโรคภัยไข้เจ็บที่มันเป็นโรคประจำตัว การคิดไม่ดีก็จะทำให้คุณป่วยหนักได้ ก็ราศีตุลสุขภาพของคุณดี เพราะพลังจิตของคุณดี พลังจิตของคุณในช่วงของเดือนมีนานี้จะมีความแข็งแกร่ง จะมีอำนาจ จะมีความพิเศษ ที่สามารถที่จะผลักดันทุกสิ่งทุกอย่าง ผลักดันความเจ็บป่วยออกไป ผลักดันสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิต จะเป็นช่วงที่ดวงชะตารับเอาแต่ด้านดีของพลังงานของจักรวาลทั้งหมดเข้ามาในชีวิต จะส่งเสริมให้คุณมีความมั่นคง มีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต นั่นแหละคือสิ่งที่ราศีตุลเป็น นั่นแหละเป็นสิ่งที่ราศีตุลต้องการและเป็นในช่วงของเดือนมีนา ขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ท่านผู้ชมที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศที่มี Subscribe ให้ MALI TAROT เมตตาไลค์เมตตาเม้น เมตตาการกดติดตาม Subscribe อะไรพวกนี้ให้กับ MALI TAROT มาตลอด ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีทุกท่านนะคะ อย่าได้เจ็บป่วยนะ ขอให้ร่ำรวยทุกท่านเป็นเศรษฐีป้ายแดง ทั้งป้ายเก่าป้ายใหม่ก็คือให้มันเป็นป้ายแดงตลอดทั้งชีวิต ร่ำรวยทุกท่านนะคะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ โชคดีค่ะ